สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้แม่กับมาริโอก็จะพาพี่พาน้องไปจัดหมูกระทะแบบบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ มาริโอกับแม่ก็จะไปกินข้าว อยู่บ้านเพื่อนเนาะครับ เฮาก็ เฮ็ดหมูกระทะกินกันครับ ก็ มีหลายอย่างครับมื้อนี้ หมูย่าง กุ้งย่าง ปลาหมึกย่าง แล้วก็ มี กุ้งแช่น้ำปลาด้วยครับ เราก็จะ มีหม้อกระทะเหมือนบ้านเราเลยเนาะครับ สั่งมา เพื่อจัดหมูกระทะ โดยเฉพาะเลยนะครับ แต่ปกติแล้วก็บ่เคยเฮ็ดกินเองจักเทื่อดอกครับ ถ้ามาริโอรอแม่นี่บ่ได้กินเลยครับ เพราะว่ามันต้อง เครื่องหลายเนาะครับ นี่หอยนางรมครับ มาริโอก็จะ ซิมหอยนางรมนะครับ เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง มีแจ่วซีฟู้ดพร้อมด้วยครับ กับ หอมทอดนะครับ นี่แต่ว่าโอบ่ได้ใส่หยังครับ โอก็ กินแบบสดๆไปเลยครับ แซ่บหลายเนาะครับพี่น้อง ละหลังจากมาริโอกินไปแล้วเนาะ แม่ก็มานั่งจัดเต็มบัดนี้ เฮาก็ ย่างหมูย่าง ไก่ย่างกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ ย่างปลาหมึกกันเนาะครับ นั่งกินไปเรื่อยๆแบบสบายๆเนาะครับเฮ็ดสู่ลูกสู่ผัวกิน แล้วเจ้าของก็ โจะต่อเลยครับทีนี้ กับน้ำจิ้มเนาะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มหมูกระทะเฮาอย่างแซ่บเนาะครับโดนๆสิได้กินเทื่อเนาะ ต้องท่าให้หมู่เอิ้นไปกิน <laughs> เจ้าของเฮ็ดกินบ่เป็นนะพี่น้อง เวลาหมู่เอิ้นไปก็โอกาสดีอ้าวซนแก้วค่ะพี่น้องซนแก้ว ซนแก้วแหน่ซนขวดแหน่ติ ขวดไผขวดมันพร้อม สามคน ดื่มสามอย่าง เนาะพี่น้องดื่มบ่คือกัน แล้วเราก็ย่างกินไปเรื่อยๆเนาะครับ มื้อนี้เราก็บ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานกันเนาะครับมีเวลามา กินข้าวนำกันสังสรรค์ปาร์ตี ตามประสาคนใช้ชีวิตอยู่นอกเมืองเนาะค่ะ ถามผัว เอาหยังบ่ <laughs> <laughs> เจ้าของกินแล้วก็เฮ็ดให้คนอื่นกินนำเนาะค่ะพี่น้อง ดูแลลูกดูแลผัวไป ตามกะเยิมเนาะค่ะ นี่เราก็โอ้ย แซ่บหลายเนาะพี่น้อง ต้มผัก ต้มเห็ด ต้มผัก ต้มเห็ดแบบบ้านเฮาเลยเนาะพี่น้อง ผักขึ้นฉ่าย ผักกาด อ้าว หลายอย่าง ใส่วุ้นเส้น อ้าว เดี๋ยวเฮ็ดให้คุณสามีก่อน คุณสามีหิวแล้ว ปลาหมึกเนาะพี่น้อง เฮาก็ลวกปลาหมึกกันเนาะค่ะ น้ำจิ้มเฮาก็สิมีน้ำจิ้มสำเร็จเนาะค่ะ มาจากเมืองไทยเขาจะเฮ็ดสำเร็จมา เฮาก็สามารถซื้อมากินได้เลยเนาะพี่น้อง สะดวกสบาย แล้วเฮาก็หมักเนื้อหมักอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นน้องมาจากเมืองไทยเนาะค่ะ เพิ่นก็มาเยี่ยมพี่สาวเพิ่น ก็เลยถือโอกาสไปเล่นนำเพิ่น ก็เลยโชคดีได้กินเนื้อย่างเนาะพี่น้อง นี่เห็นบ่คะ น้ำจิ้มเฮาก็สิเป็นน้ำจิ้มแบบสำเร็จเป็นขวดเฮามาแต่พุ้นเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็สิใส่เห็ด เป็นเห็ดอยู่นี่เนาะค่ะ เป็นเห็ดของฝรั่งเศสเนาะค่ะ ก็แซ่บคือกัน กินดิบก็ได้ ต้มก็ได้ค่ะ ได้ซุปไปแล้ว เราก็ต้องมาเอาของย่างเพิ่มเนาะค่ะ พากันขะมักเขม้นตั้งใจกินกันอย่างเต็มที่ <laughs> นานๆทีเนาะพี่น้องเฮาสิได้มีโอกาสเนาะค่ะ โอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่ค่ะพี่น้อง เว้าแล้วก็น้ำลายไหลค่ะ แล้วช่วงนี้ก็สิมีหอย หอยนางรมหลายหลายเนาะพี่น้อง พู้นน่ะ หอยนางรมเฮามีแต่โตใหญ่ๆ ใส่กับหอมทอด ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะพี่น้อง โอ้ย พู้นน้ำจิ้มซีฟู้ดเฮา แซ่บคักแซ่บแน่ อันนี้หอมทอดเนาะพี่น้อง ยังว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเด้อค่ะพี่น้อง บรรยากาศบ้านๆเฮาเนาะ